จากทางนะคะกอชกองทุนการออมแห่งชาติค่ะได้ทำการนะบรรยายในหัวข้อที่น่าสนใจวันนี้กับหวยเกษียณคืออะไรขายเมื่อไหร่ใครซื้อได้บ้างขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยนะคะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ เชิญชวนทุกท่านที่นั่งที่เดินอยู่นะคะ สนใจอยากจะฟังเรื่องของกอช เอ๊ะ จะฟังกอชก่อนหรือว่าจะฟังหวยเกษียณก่อนดีคะ อ๋อฟังทั้งคู่นะคะ เริ่มกอชก่อนเลย หลายคนบอกว่า เอ๊ะ กอชคืออะไร ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ภายใน 10 นาทีนี้ท่านจะเข้าใจเรื่องของกอชค่ะ กองทุนการออมแห่งชาติเป็นหน่วยงานของ กระทรวงการคลังนะคะ จัดตั้งโดยรัฐบาล เราแนะนำกอชก่อนนะ หลังจากนั้นเราจะมาคุยเรื่องหวยเกษียณกันค่ะนะคะกอชคือกองทุนการออมแห่งชาติ ซึ่งเป็นหน่วยงานภายใต้สังกัดกระทรวงการคลังค่ะ เกิดขึ้นมาทำไม เกิดขึ้นมาเป็นเสาหลักที่ 3 ด้านบำนาญของประเทศไทยค่ะ เสาหลักที่ 3 ด้านบำนาญทำไมพี่เป้พูดแบบนี้นะคะ เพราะว่าประเทศไทยเรามีบำนาญครบแล้ว 3 เสาหลัก ต่อไปจะไม่มีคนไทยคนไหนไม่มีบำนาญใช้ อยู่ที่ว่าคุณจะรับบำนาญจากเสาหลักไหนนะคะ ท่านใดมานั่งฟังเนาะเรามีกระเป๋าให้ใช่ไหมคะ ถุงสปันบอลให้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวตอบคำถามปุ๊บก็จะมีของขวัญให้นะคะอ่ะกลับมาเสาหลักที่ 3 ก่อน เสาหลักที่ 1 กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการหรือกบข เสาหลักนี้มีมานานแล้ว คนที่จะรับบำนาญจากเสาหลักนี้คือข้าราชการจริงไหมคะ เขาต้องทำงานก่อนแล้วครบ 60 เขารับบำนาญ เสาหลักที่ 2 คือกองทุน ประกันสังคมค่ะทำงานปุ๊บโดนหักเงินเลยนะคะ พอครบอายุ 60 เขาก็มีบำนาญใช้เหมือนกัน ทีนี้มันยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ ที่ไม่สามารถจะรับราชการได้และมีประกันสังคมได้ คนในประเทศไทยกลุ่มนี้มีประมาณ 20 ล้านคนนะคะ ได้แก่เกษตรกร ขับรถรับจ้าง แม่บ้าน วินมอเตอร์ไซค์คนขับแท็กซี่ หรือพี่ๆฟรีแลนซ์น้องๆฟรีแลนซ์ที่อยู่ตรงนี้นะคะ เป็นนายจ้างตัวเอง ไม่มีนายจ้างนะคะ แต่มีงานทำ มีรายได้นะคะ กองทุนการออมแห่งชาติจึงจัดตั้งขึ้นมา เป็นพระราชบัญญัติเป็นกฎหมาย เพื่อให้คนกลุ่มนี้ได้มีโอกาสออมเงิน แต่ไม่ได้ออมคนเดียวนะคะ รัฐบาลช่วยสมทบให้ด้วย พอคุณออมไปเรื่อยๆ เมื่อคุณใส่เงินมา รัฐก็ใส่เงินให้ พอครบอายุ 60 ปี คุณก็ได้รับบำนาญตลอดชีวิตเหมือนคนในเสาหลักที่ 1 และเสาหลักที่ 2 เห็นไหมคะว่ากอชเรามีครบแล้ว 3 เสาหลักด้านบำนาญที่รัฐบาลจัดหามาให้นะคะ ใครบ้างที่มีสิทธิ์นะคะ ก็คือ คนไทยอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไป จริงๆแล้วมันควรจะเป็นกอชเนี่ยนะเสาหลักที่ 3 เนี่ยนะคะ มันควรจะเป็นเงินบำนาญก้อนแรก ที่คนไทยทุกคนควรมี เพราะเราเริ่มตั้งแต่อายุ 15 ปีนะคะ พอมีกอชแล้วเวลาน้องโตขึ้นไปทำงานนะคะ เรียนจบไปเข้าเสาหลักที่ 2 หรือที่3ที่ 2 หรือที่ 1 เป็นกบขหรือประกันสังคม ถือว่าเป็นบำนาญก้อนที่ 2 ก้อนที่ 3 ของน้องเขาต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นสามารถพูดได้เต็มปากเลยว่ามันควรจะเป็นบำนาญก้อนแรกที่คนไทยทุกคนควรมีนะคะ นี่ ออมยังไง ออมยังไงค่ะ เราแบ่งการออมสมทบเป็น 3 ช่วงอายุนะคะ ช่วงที่ 1 ในช่วงเด็กเราให้ 50% ของเงินที่ออม ช่วงที่ 2 โตขึ้นมาหน่อยนะคะ อยู่ในช่วงระหว่าง 30-50 30 80% ค่ะนะคะ แล้วก็ 50-60 เพิ่มให้เป็น 100% จะออมเท่าไหร่ก็ได้ ขั้นต่ำ 50 บาท สูงสุดไม่เกิน 30,000 บาทต่อปี แต่ฝั่งรัฐบาลให้สูงสุดแค่ 1,800 บาท บอกว่า 1,800 บาทไม่น้อยนะคะ ถ้าสมมุติท่านออมเต็มแม็กซ์ 30,000 บาทต่อปี ท่านได้ 1,800 สมทบให้คิดเป็น 6% 6% เลยที่ได้รับสมทบ ทั้งนี้ยังไม่รวมผลตอบแทนจากการลงทุนที่เราจะประกาศให้ทุกสิ้นปีอีกนะคะ ทีนี้มาดูว่า เด็กนักเรียนนะคะ เด็กนักเรียนเวลาที่เข้าในระบบแล้วเนี่ยยังสามารถออมกอชต่อได้ไหม ต่อได้ค่ะ เวลาไปทำงานแล้ว มีประกันสังคมหรือว่ามีการรับราชการ ยังสามารถออมกอชต่อได้ ไม่ต้องลาออกนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปลาออกยังไง เงินเนี่ยสามารถออมต่อได้เพียงแต่รัฐบาลไม่สมทบให้เท่านั้นเองค่ะ ทีนี้มาดูเงื่อนไขกอชนะคะ เงื่อนไขของกอช บอกอย่างนี้ค่ะ เป็นพระราชบัญญัติ อายุครบ 60 ปีเมื่อไหร่ เขาจะเอาเงินเรา เงินรัฐ ดอกผลจากการลงทุน มารวมกันตอนที่คุณอายุ 60 แล้วดูว่าถึง 144,000 ไหม ถ้าถึง 144,000 ขึ้นไป คุณได้ยกพอร์ตคุณไปบัญชีบำนาญ รับบำนาญไปตลอดชีวิต แต่ถ้าออมแล้วไม่ถึง 144,000 อาจจะเหลือสัก 30,000 50,000 เนาะเงินเราเงินรัฐดอกผลจากการลงทุนรวมกันประมาณ 50,000 คุณได้ไปบัญชีดำรงชีพ รับคืนเดือนละ600จนกว่าเงินในบัญชีจะหมดลงนะคะตอน 60 มี 2 เงื่อนไข เงื่อนไขที่จะได้รับบำนาญคุณต้องมีเงินแตะที่ 144,000 คุณได้ไปบัญชีบำนาญค่ะทีนี้ถามว่าแล้วบำนาญได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่อยู่ที่เงินเราถูกไหมคะเราออมมากเราก็ได้มากเราออมน้อยก็ได้น้อยเงินบำนาญมีตั้งแต่600 บาทต่อเดือนไปจนถึง 12,000 บาทต่อเดือนอยู่ที่เงินออมของเราอันนี้ประมาณการให้นะคะว่าถ้าคุณมี 360,000 ตอนอายุ 60 คุณจะได้บำนาญประมาณ 1,700 บาทแต่ถ้าคุณมี 500,000 กว่าคุณก็จะได้ประมาณนี้ 2,800 อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะทีนี้ถามว่าแล้วมันคุ้มไหมพี่ไปบอกได้เลยค่ะว่าคุ้มเพราะอะไรเพราะว่าสมมุตินะคะว่าเงินของคุณที่ออมมากับกอชเนี่ยมีประมาณ 380,000 คุณจะได้รับบำนาญเดือนละ 1,800 บาทเงินต้นของคุณประมาณ 117,000 เท่านั้นเองแต่มันกลายเป็น 380,000 เพราะมีรัฐสมทบให้มีผลตอบแทนจากการลงทุนให้ตลอดมหัศจรรย์เงินทบต้นทบดอกนะคะแล้วก็เราจะได้รับบำนาญ 380,000 นี้ไม่ให้ทั้งก้อนนะคะไม่ได้ให้ทั้งก้อนเราจะมาเฉลี่ยคืนเป็นรายเดือนเดือนละ 1,800 ไปตลอดชีวิตสมมุติเราขี้เกียจหายใจตอนสักอายุ 85 เท่ากับว่าเรารับเงินกอชไปเดือนละ 1,800 บาทไปอายุ 85 นะคะไป 25 ปีเป็นเงินประมาณ 500,000 กว่าบาทนะคะลองกดเครื่องคิดเลขคำนวณดูก็ได้ประมาณ 500,000 กว่าบาทเงินต้นของคุณ 117,000 แล้วได้รับเดือนละ 1,800 เงินคุณหมดตั้งแต่อายุ 73 แต่พอคุณอายุ 74 75 ไปเรื่อยๆจนสิ้นอายุไขนั่นคือเงินที่รัฐบาลจ่ายให้คุณนะคะนี่คือกอชนะคะเข้าใจเรื่องกอชแล้วทีนี้เรื่องของกอชยังไม่น่าสนใจเท่าเรื่องของหวยเกษียณใช่ไหมคะเดี๋ยวเราขอขยับไปหน้าหวยเกษียณเลยเนาะ สิทธิประโยชน์เรานะคะก็จะมีทั้งลดหย่อนภาษีได้นะคะแล้วก็ เป็นกองทุนเดียวที่การันตีผลตอบแทนจากการลงทุนค่ะไม่ว่าเงินของคุณนะคะ จะติดลบ ผลตอบแทนติดลบตอนอายุ 60 กช.ใส่ให้การันตีให้เท่ากับเงินฝากประจำ 12 เดือนเฉลี่ย 7 แบงก์รัฐนะคะแล้วกอช.ก็มีการสมัครผ่านได้หลายช่องทางนะคะเนี่ยค่ะช่องทางของเรานะคะธนาคารทั้ง 5 แห่งมีแอปพลิเคชันกอช.มี เคาน์เตอร์เซอร์วิส ไปรษณีย์ไทยแล้วก็บุญเติมนะคะหรือหลายๆแห่งในนี้เลยเดี๋ยวดูจากโบรชัวร์ได้ค่ะแล้วถ้าใครอยากได้สมุดเงินออมนะคะไปที่ธนาคารออมสินแล้วก็ธนาคารธกส.2 แห่งนี้ค่ะ ทีนี้มาดู ตอนที่เราอายุ 60 อันนี้สำคัญนะคะตอนที่เราอายุ 60 เนี่ยเขาจะเอาเงินเราเงินรัฐดอกผลจากการลงทุนมารวมกันแล้วจ่ายคืนเป็นรายเดือนอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะ แต่ทีนี้หากเราเสียชีวิตล่ะ ในระหว่างที่เราออมอยู่และเราจากไปกอช.จะคืนให้กับผู้รับผลประโยชน์ทั้งจำนวนเป็นเงินก้อนเดียวนะคะคืนให้กับผู้รับผลประโยชน์ ทีนี้ระหว่างทางนะคะระหว่างทางอยากจะลาออกมีความจำเป็นต้องใช้เงินนะคะสามารถลาออกได้ค่ะที่ธนาคารทั้ง5แห่งนะคะจะได้แต่เฉพาะเงินตัวเองพร้อมดอกผลเงินที่รัฐบาลสมทบให้อันนี้นะคะจะไม่ได้เลยนะคะรัฐจะขอเก็บคืนนะคะ ทีนี้มาดูตารางอันนี้นะคะ อยากฟังเรื่องหวยเกษียณแล้วใช่ไหมคะ หวยเกษียณเกิดขึ้นมาได้ยังไง เป็นดำริของท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังค่ะที่ดูแลกอช.นะคะ หวยเกษียณชื่อเต็มว่า โครงการสลากออมทรัพย์เพื่อการออมเงินยามเกษียณชื่อมันยาวมากเลยจำง่ายๆว่าคือหวยเกษียณละกันนะคะเกิดขึ้นมาเพราะว่า รัฐบาลเล็งเห็นว่าสมาชิกกอช.เนี่ยเราเปิดมา9 ปีแล้วมีคนรู้จักแล้วก็มีคนออมเนี่ยยังไม่ถึงเกณฑ์ที่รัฐบาลตั้งเป้าหมายไว้เลยตอนนี้สมาชิกของเรามีประมาณ2,600,000 คนนะคะ2.6 ล้านจริงๆเราตั้งเป้าไว้ประมาณ5 ล้านนะได้2.6 ล้านเหตุผลเพราะ ไม่มีเงินออมค่ะ เราไปทำบัญชีครัวเรือนเราไป อบรมตามต่างจังหวัดเราจะเห็นว่า ไม่มีเงินออมนะคะไม่มีเงินเหลือยอดเงินติดลบแต่ในบัญชีครัวเรือนของคุณมีเงินซื้อ หวยมีเงินซื้อลอตเตอรี่ทุกเดือนเลยค่ะนะคะก็เราก็เข้าใจว่าชาวบ้านเนี่ยชอบลุ้นนะคะมีพฤติกรรมชอบลุ้นชอบเสี่ยงโชคนะคะเราก็เลยท่านก็เลย ปรับนโยบายขึ้นมาว่า ถ้าอยากจะให้คนออมต้องมีหวยเกษียณนะคะหวยเกษียณคือ ออกมาเพื่อให้สมาชิกกอชเท่านั้นนะคะสมาชิกกอชเท่านั้นที่มีสิทธิ์ซื้อผ่านแอปพลิเคชันกอชค่ะตอนนี้ผ่านครม.เรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการแก้ไขกฎหมายพระราชบัญญัติของกอช อาจจะประกาศใช้ในปีหน้าไม่เกินไตรมาส 2นะคะก็จะเริ่มใช้ซื้อได้อย่างไรนะคะซื้อได้ในแอปพลิเคชันกอชเท่านั้นค่ะคนที่เป็นสมาชิกกอช เราจะมีช่องให้เข้าไปซื้อนะคะและนอกจากสมาชิกกอชแล้วมันจะมีประเภทเขาเรียกว่าประเภทกเนาะสมาชิกกอชคือประเภทก ประเภทขคือ คนที่เป็น ผู้ประกอบแรงงานนอกระบบอาชีพอิสระตามมาตรา 40 ของประกันสังคมก็ซื้อได้นะคะซื้อหวยเกษียณตัวนี้ได้แต่ต้องเข้ามาสมัครในแอปพลิเคชันกอช และซื้อได้เนี่ยคุณจะต้องอยู่ในช่วงที่อายุไม่เกิน 60 ปีนะคะถึงจะเข้ามาซื้อได้ค่ะ ซื้อยังไงแล้ว เงินรางวัลเป็นเท่าไหร่นะคะ ที่เราเขียนเอาไว้ก็คือ ออกทุกวันศุกร์ศุกร์หรรษาศุกร์สัปดาห์หรรษาออกทุกวันศุกร์นะคะซื้อได้ไม่เกินเดือนละ 3,000 บาท เดือนนะไม่ใช่สัปดาห์ละนะเดือนละ 3,000 บาทแล้วท่านก็สามารถจะซื้อได้ใบละ50 บาทกี่ใบก็ได้แล้วก็ขูดดูนะคะแล้วถ้ามันออกถูกตรงกับที่ท่านซื้อท่านรับไปเลยค่ะ1 ล้านบาทอันนี้เอาไปเป็นเงินสด แต่เงินที่ซื้อไว้ก็เก็บไว้นะคะทีนั้นกอช จะมี2กระเป๋า กระเป๋าหนึ่งเป็นเงินที่ท่านออมอยู่ประจำอยู่แล้วรัฐบาลสมทบให้พอ60ท่านก็จะได้คืนเป็นรายเดือน พอมีหวยเกษียณมันจะอยู่อีกกระเป๋าหนึ่ง ท่านก็มาซื้อหวยเกษียณทุกสัปดาห์เข้ามาซื้อทุกสัปดาห์นะคะเงินก้อนนี้ถ้าไม่ถูกจะเก็บไว้ในกระเป๋านี้ อายุ60ถึงจะมาได้คืนเป็นเงินก้อน ต่างกันนะคะตรงนี้เราจะคืนเป็นรายเดือนให้แต่เงินที่ซื้อหวยเกษียณคุณจะได้คืนทั้งก้อน นะแล้วระหว่างทางเนี่ย เงินหวยเกษียณถอนได้เหมือนกอชไหม ไม่ ถอนไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่ได้เลยจนถึง60ท่านค่อยได้เงินคืน นะคะไม่เหมือนตรงนี้นะตรงนี้เอาไปลดหย่อนภาษีได้รัฐสมทบให้แล้วลาออกก็ได้แต่ตรงนี้ออกไม่ได้เงินมันจะอยู่กับคุณจนถึงอายุ60ปีนะคะและทีนี้ถามอีกว่า พรบที่เราเข้าครม.ล่าสุดเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคมนะคะ เพิ่มข้อความบอกว่า คนที่เป็นสมาชิกกอชแล้วอายุ 60 ปี 60 ปีที่เป็นสมาชิกนะ ยังสามารถซื้อหวยเกษียณต่อไปได้อีก เป็นเวลา 10 ปีค่ะ อันนี้ดีมากเลยนะคะ เพราะเรามีผู้สูงอายุสวอยู่เยอะนะคะนั้นเวลาเขาครบอายุ 60 ปีแล้วเขาก็ได้เงินคืนไป ส่วนเงินสลากเกษียณตรงนี้เขายังสามารถซื้อต่อได้อีก 10 ปี แต่อย่าใบลาออกระหว่างทางอะไรไม่ได้นะคะ เมื่อท่านซื้อแล้วท่านต้องนับไปอีก 10 ปีท่านถึงจะได้คืนนะคะ อันนี้ก็คือ มติครม.ที่เพิ่งออกมาเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคมค่ะนะคะ ทีนี้มีคำถามไหมคะ เกี่ยวกับเรื่องกอชหรือเกี่ยวกับเรื่องสลากเกษียณอันนี้ค่ะ มีไหมคะ ถ้ามีคำถามเรามีอะไรให้เนาะ มีของให้เนาะค่ะหรือว่ากอถ้าสนใจเรื่องกอชนะคะ สามารถสอบถามได้ที่บูธกอชเราเดินในซอยแรกเนี่ยตรงไปเลย และจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยให้คำปรึกษานะคะ มีคำถามนะคะ ถามเลยค่ะ คนที่อายุเกิน 60 ตอนนี้เรามีรองรับเรื่องของเงินผู้สูงอายุนะคะชราภาพ เพราะว่ายังไม่สามารถจะเข้าเป็นสมาชิกกอชได้นะคะ ก็ต้องเสียใจด้วยนะคะ แต่ว่าท่านยังได้รับสวัสดิการจากรัฐในเรื่องของเงินชราภาพของผู้สูงอายุอยู่นะคะค่ะ ถ้าไม่มีนะคะ ถ้าไม่มีเราก็คงจะขอจบการอธิบายไว้เพียงเท่านี้ และเดี๋ยวถ้าสนใจเกี่ยวกับเรื่องกอชหรือว่าสลากเกษียณเนี่ยเดี๋ยวไปเชิญที่บูธได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวนี้ด้วยนะคะ เชิญค่ะ มอบของที่ระลึกให้ค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ ขอบพระคุณมาก ๆ เลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณคุณหทัยรัตน์คล้ายแย้มด้วยนะคะ ที่มาแนะนำให้เราได้รู้จักนะคะกับกอช มากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็รวมถึงหวยเกษียณนั่นเองนะคะ